มันเงื้อสุดมือฮะลักษณะเหมือนฟาดเหมือนใช้ไม้กอล์ฟตีอย่างนั้นเลยนะเขาใช้อะไรตีครับเวลาตีเนี่ย
สายแก๊สนะครับสายท่อแก๊ส
สายท่อแก๊สโอ้โห
ครับผมตีจนขาดเลยครับ
โอ้โห อะไรนะแก้วนะ แก้วพูดอะไรนะ
ไอ้เหี้ยจริง
แก้วบอกจริงๆแก้วเป็นทนายดีเด่นนะแก้วพูดจริงเลยเหรอ
แม่ไม่ไหวจริงๆครับพี่
เขาบอกว่าเวลาตอนที่เขาจะทำโทษเนี่ยเขาจะถ่ายคลิป
เขาก็จะพูดว่าที่เราลงโทษที่ลงโทษเนี่ยคือด้วยความจำยอมใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่าใช่
พูดเป็นเล่นนะสมัครคนที่ทำแบบนี้ถือว่าโง่ไหมโง่ไหมที่ไปถ่ายแบบนี้แล้วบอกเนี่ยสมัครใจใช่ไหมแล้วก็ตีตีสมัครใจถามว่าเนี่ยคิดว่าเป็นทางออกทางกฎหมายถามว่าโง่ไหมคนนี้
โคตรโง่เลยพี่
โอ้โห
เพราะว่ามันจับ
โง่
ยืน
ถึงกับต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะกับเรื่องราวในรายการโหนกระแสนะคะของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะจากกรณีที่หนุ่มคนหนึ่งนะคะถูกนายจ้างทารุณเยี่ยงทาสค่ะเฆี่ยนจนตัวแตกนะคะเตะจนฟันหลุดค่ะช็อตไฟฟ้าที่อวัยวะเพศอีกเพียงเพราะว่าขายของไม่ได้นะคะงานนี้ค่ะขนาดทนายแก้วยังทนไม่ไหวนะคะหลุดด่าอาเฮียกันเลยทีเดียวค่ะขณะที่แฟนๆโหนกระแสนะคะก็ได้พากันเข้าไปคอมเมนต์สนั่นค่ะว่าเคสนี้เนี่ยมันช่างโหดเกินมนุษย์โดยในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการพูดคุยกับคุณกันจอมพลังทนายแก้วดรมนชัยจงไกลรัตนกุลนะคะและพลเมืองดีนะคะที่อยู่ข้างบ้านของนายจ้างโหดค่ะพร้อมกับสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะกับคุณก้องค่ะที่เป็นลูกจ้างนะคะผู้เสียหายหลังจากที่คุณกันจอมพลังค่ะได้บุกช่วยเหลือนะคะจากนายจ้างสองผัวเมียค่ะโดยคุณกันจอมพลังนะคะได้เปิดเผยในรายการว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนายก้องลูกจ้างวัย สามสิบแปด ปีค่ะหลังได้รับการร้องเรียนค่ะว่าถูกนายจ้างนะคะรู้จักกันที่เชียงใหม่ค่ะชักชวนมาทำงานด้วยที่จังหวัดนครราชสีมาช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรได้รับเงินเดือนเป็นปกติแต่ช่วงสองปีนะคะกลับไม่ได้รับค่าจ้างเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะบัตร เอ ที เอ็ม นะคะก็ถูกยึดเอาไว้อ้างว่ากลัวจะนำเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแถมยังหาเรื่องหักเงินเดือนอีกนะคะวันไหนขายของเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้หรือว่าเก็บเงินลูกค้านะคะก็ถูกหาว่าโกงลูกค้าค่ะโกงบริษัทวันไหนเนี่ยลูกค้าให้ทิปมาหนึ่งร้อยแต่ว่าบริษัทมีกฎว่าหากรับเงินจะถูกปรับสิบเท่านะคะทำให้ถูกหักเงินเดือนไปเรื่อยๆโดยการถูกลงโทษนั้นนะคะจะถูกเฆี่ยนตีค่ะนับพันครั้งถูกเตะจนฟันหลุดนะคะปั่นจิ้งหรีดแทงปลาไหลสั่งลุกนั่งให้เต้นไก่ย่างถูกเผากลางถนนนะคะและที่หนักที่สุดเลยก็คือการช็อตไฟฟ้าที่บริเวณท้องค่ะลามไปถึงอวัยวะเพศนะคะโดยนายจ้างค่ะพูดกับนายก้องว่าคนอย่างมึงไม่ต้องสืบพันธุ์อีกต่อไปทำเอาใครที่ได้ฟังก็ร้องโอยนะคะท่านผู้ชมค่ะด้วยความสะเทือนใจค่ะไม่เว้นแม้แต่พิธีกรอย่างคุณหนุ่มกรรชัยนะคะที่ฟังไปก็ร้องโอยไปค่ะคุณกันจอมพลังนะคะเล่าต่อค่ะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากที่ลูกจ้างนะคะขายของไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้คือต้องการจะขายได้วันละสองชิ้นอย่างต่ำนะคะหนึ่งชิ้นต้องไม่ต่ำกว่าราคาห้าร้อย อยห้าสิบ บาทค่ะขายทั่วไปเลยนะคะเหมือนกับเป็นเซลล์ค่ะถ้าได้ห้าร้อยไม่นับนะคะจะโดนฟาดสองร้อยทีด้านคุณหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องลั่นนะคะว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณกันจอมพลังนะคะก็ยังได้บอกต่ออีกนะคะว่าล่าสุดเนี่ยที่โดนมาตุปะตุเป๋ขนาดนี้เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครั้งคือเขาบอกว่าฟาดด้วยความเอาสะใจแล้วลุงเขาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรแล้วมันเอาสะใจแล้วไงจากนั้นทางรายการก็ได้โฟนอินไปหาคุณก้องนะคะลูกจ้างค่ะโดยคุณก้องค่ะได้ให้สัมภาษณ์นะคะทางวิดีโอค่ะขณะกำลังรักษาตัวอยู่นะคะซึ่งบอกว่าตนเนี่ยรู้จักกับนายจ้างรายนี้นะคะจากคำแนะนำของเพื่อนมาทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะกับนายจ้างสองสามีภรรยาคู่นี้โดยจะได้เงินเดือนค่ะตามเรทบริษัทนะคะมากน้อยก็ตามยอดที่เราขายได้ตั้งแต่ เจ็ดพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณหลังๆเนี่ยก็ถูกหักค่าใช้จ่ายต่างๆออกไปต่อมาเวลาที่ขายของไม่ได้เนี่ยลูกค้าไม่ซื้อคุณก้องก็จะถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงทารุณที่ผ่านมาได้กินข้าวอย่างต่ำวันละมื้อบางวันตอนเย็นได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างถ้าวันไหนขายไม่ได้ก็ได้กินข้าวเปล่าถ้าขายได้ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวเมื่อถามว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปซื้อข้าวของกินเองไหมคุณก้องนะคะก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์เพราะว่าไม่มีเงินติดตัวเลยเขาไม่ได้ให้เงินติดตัวเอาไว้เลยขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยนะคะฟังแล้วถึงกับหลุดปากนะคะว่าอยากจะใส่เดี่ยวค่ะมันแย่มากนะด้านคุณกันจอมพลังค่ะก็ถึงกับส่ายหน้าเลยทีเดียวนะคะเมื่อถามต่อนะคะว่าถูกกระทำมานานแค่ไหนแล้วคุณก้องนะคะบอกว่าตนถูกนายจ้างคนนี้เนี่ยทำร้ายมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วแรกๆเนี่ยเริ่มจากการทุบตีก่อนสาเหตุอย่างเช่นไปขายของแล้วคุยไม่ถูกใจนายจ้างคุยให้ลูกค้าไม่ซื้อของก็จะทำโทษนะคะเมื่อถามว่าเขาเริ่มลงไม้ลงมือเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คุณก้องนะคะบอกว่ามันนานจนจำไม่ได้เลยโดยจะใช้สายท่อแก๊สนะคะที่มีความหนาและแข็งในการตีค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะตีตรงก้นตีจนเลือดสาดเลยทีเดียวเมื่อถามว่าพอเลือดสาดเนี่ยเขาหยุดไหมหรือว่าเขายังตีซ้ำซึ่งคุณก้องนะคะก็บอกว่าเขาตีต่อค่ะทำเอาคนในสตูนะคะประสานเสียงกันร้องโอ้โหกันแบบสุดเหลือจะเชื่อกันนะผู้ชมค่ะจากนั้นค่ะทางรายการก็ได้เปิดคลิปค่ะที่พลเมืองดีแอบถ่ายขณะที่คุณก้องนะคะโดนนายจ้างตีค่ะด้านทนายแก้วนะคะถามพลเมืองดีค่ะที่มานั่งในรายการนะคะว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาตีสักกี่วันพลเมืองดีนะคะบอกว่าห้าวันเนี่ยต้องมีสองวันไม่โดนก็คือวันนั้นเนี่ยขายได้ขณะที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะบอกว่าที่เห็นหยุดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าลุงก้องเจ็บนะหยุดเพราะว่าเมื่อยมือตีจนเมื่อยมือก็เลยหยุดแล้วก็ให้ไปแทงปลาไหลให้ไปลุกนั่งแทนด้านของคุณก้องนะคะเล่าต่อว่าถ้าหากว่าแทงปลาไหลไม่ถูกท่าเขาก็จะตีเหมือนกันตีตรงต้นขาเมื่อถามว่าเคยบอกเขาไหมว่าพอเถอะครับอย่าตีเลยผมไม่ไหวแล้วเคยบอกเขาไหมคุณก้องนะคะบอกว่าเคยคิดว่าจะบอกอยู่แต่ว่าตนเนี่ยรู้จักนิสัยเขาถ้าไปบอกอย่างนั้นปุ๊บหนักยิ่งกว่าเดิมอีกทางด้านของทนายแก้วนะคะถามว่าเวลาถูกตีแต่ละครั้งเนี่ยเคยได้ไปหาหมอไหมคุณก้องนะคะบอกว่าไม่ปล่อยไปตามสภาพซึ่งคุณก้องนะคะบอกว่านอกจากที่ก้นที่น่องค่ะก็มีฟาดที่แขนขาอ่อนและหัวนะคะจากนั้นก็ได้ถามต่อค่ะถึงที่มาของร่องรอยบาดแผลอื่นๆนะคะซึ่งคุณก้องค่ะก็บอกว่าล้วนเกิดจากที่นายจ้างไม่พอใจทั้งนั้นด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะคะบอกได้เลยว่าขอโทษนะชีวิตก้องนี่เหมือนกระสอบทรายไม่มีสิทธิ์หืออืออะไร มีหน้าที่เป็นกระสอบทรายให้เขาเตะต่อยให้เขาตีให้เขาทารุณกรรมถ้าเอ่ยปากเราก็จะยิ่งโดนหนักถูกไหมซึ่งคุณก้องนะคะก็ตอบว่าใช่เมื่อถามว่าเคยคิดจะหนีบ้างไหมคุณก้องนะคะก็ตอบว่าเคยคิดคิดอยู่ตลอดเลยว่าอยากจะหนีแต่พอเราหนีเนี่ยมันไม่รู้จะไปพึ่งใครถ้าหาข้างบ้านหรือว่าคนรู้จักเนี่ยก็กลัวเขาจะเดือดร้อนซึ่งคุณก้องนะคะก็บอกว่าเขาเคยขู่ด้วยว่าจะไปยึดที่บ้านไม่ให้มีที่ซุกหัวนอนเมื่อถามว่าหลังจากที่โดนตีมีไข้มีอาการอะไรไหมคุณก้องนะคะบอกว่ามีแต่ว่าต้องฝืนไปทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อถามว่าคุณก้องนอนที่ไหนคุณก้องนะคะก็บอกว่าปกติเนี่ยจะนอนอยู่หน้าบ้านโดยกางเต็นท์นอนนะคะนอนแบบนี้มาเกือบปีแล้วตอนฝนตกน้ำก็เข้าเต็นท์เปียกไปหมดเลยนะคะแต่ก็ต้องนอนค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนอนอยู่ในห้องนะคะเหตุผลที่เขาให้นอนเต็นท์เขาบอกว่ามีประโยชน์กว่าจะได้เฝ้ารถด้วยทำเอาคุณกันจอมพลังนะคะหลุดคำหยาบว่าไอ้กันเลยทีเดียวค่ะไม่ใช่หมานะคนไม่ใช่หมาให้มานอนเฝ้ารถขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยก็หลุดปากนะคะบอกว่าอยากจะทิ่มหน้ามันมากนายจ้างมันทำอย่างนี้เลยเหรอวะขณะที่ทนายแก้วค่ะถามต่อนะคะว่าต้องตื่นไปขายของกี่โมงคุณก้องบอกว่าปกติตื่นหกโมงเช้าแต่ถ้าวันไหนขายไม่ได้ตามยอดเขาก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อมาทำประโยชน์ให้กับบ้านเขาให้ทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างเช่นเช็ดรถล้างบ่อปลาปัดกวาดบ้านจากนั้นคุณกันจอมพลังนะคะก็ได้ให้ก้องค่ะเล่าเรื่องที่ฟันหักนะคะคุณก้องเล่าว่าโดนเตะจนฟันหักนะคะวันนั้นเนี่ยไปขายของเขาตั้งเป้าเอาไว้แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้สนใจสินค้าก็ต้องโดนทำโทษก็เลยโดนเตะจนฟันร่วงตอนที่เตะเนี่ยเขาก็บอกว่าจะเตะจนฟันร่วงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร่วงกี่ซี่นะสุดท้ายเนี่ยก็เตะจนฟันหน้าหักไปเลยเมื่อก่อนเนี่ยมีเตะจนสลบก็เอาน้ำมาสาดหน้าให้ตื่นแล้วก็ทำทารุณกรรมต่อจากนั้นเนี่ยก็เล่าเรื่องโดนช็อตไฟฟ้าซึ่งคุณก้องค่ะก็บอกนะคะว่าเหตุผลเดียวกันเลยนะคะก็คือโฆษณาแล้วลูกค้าไม่ซื้อค่ะจากนั้นคุณกันจอมพลังนะคะก็ได้ให้คุณก้องค่ะเล่าถึงตอนที่ก่อนที่นายจ้างนะคะจะทำร้ายค่ะให้ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนตรงนี้นะคะคุณก้องได้เล่าว่าเขาจะถ่ายคลิปเอาไว้แล้วถามว่าที่เขาลงโทษเนี่ยเราสมัครใจให้เขาลงโทษใช่ไหมจำยอมใช่ไหมเราก็ต้องตอบว่าใช่ด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะคะถามทนายแก้วว่าที่นายจ้างทำแบบนี้ถือว่าโง่ไหมทนายแก้วค่ะตอบทันทีเลยว่าโคตรโง่เลยพี่เพราะว่ามันเป็นการยืนยันให้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำส่วนข้อความที่ก้องพูดว่ายินยอมเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเป็นกรณีของการอนุญาตให้ตีกฎหมายมันไม่ได้เป็นแบบนี้สภาพคดีเนี่ยมันคือผิดก็คือผิดเพราะว่าก้องเขาอยู่ในสภาพที่ถูกบังคับจิตใจให้ต้องพูดแบบนั้นมันไม่สามารถเอาไปเป็นข้อยกเว้นความผิดได้โดยช่วงหนึ่งของรายการนะคะถึงกับทำให้ทนายแก้วสายละมุนของเรานะคะถึงกับหลุดปากออกมานะคะว่าเฮียจริงๆค่ะซึ่งทนายแก้วค่ะบอกว่ามันเหลืออดทนไม่ไหวนะคะเพราะว่าได้ฟังพฤติกรรมแต่ละอย่างของนายจ้างคู่นี้แล้วเกินกว่าที่มนุษย์เขาจะทำกันจริงๆสุดท้ายทนายแก้วค่ะมองว่าเรื่องนี้นะคะนายจ้างเนี่ยไม่มีทางหลุดได้เลยค่ะเพราะว่าความผิดเนี่ยมันปรากฏอย่างชัดเจนคลิปต่างๆพยานบุคคลร่องรอยบาดแผลนะคะโดยเฉพาะในส่วนของความผิดอาญานะคะมสองเก้าเจ็ดค่ะทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายสาหัสและพรบการค้ามนุษย์รับรองนะคะว่าติดคุกยาวแน่นอนส่วนคุณก้องนะคะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยเหลือตนในครั้งนี้นะคะชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าฟังเรื่องนี้แล้วหดหู่ใจจริงๆค่ะยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณก้องด้วยนะคะขอให้คนที่กระทำความผิดค่ะได้รับโทษโดยเร็วในสิ่งที่ตนเองก่อ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ